หก อุบัติเหตุที่ผู้ปกครองควรระมัดระวังช่วงปิดเทอม
อุบัติเหตุการจมน้ำไม่ควรให้เด็กเล่นใกล้แหล่งน้ำ หากมีบ่อน้ำ ควรทำรั้วกั้นสระน้ำหรือบ่อน้ำ สำหรับตุ่มหรือโอ่งควรปิดฝาอยู่เสมอ อุบัติเหตุการจราจรเด็กซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ควรใส่หมวกนิรภัย ที่ได้มาตรฐานและเหมาะสมกับอายุและห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีขับขี่รถทุกประเภท อุบัติเหตุจากไฟฟ้าป้องกันไฟดูดไฟช็อต ควรหาอุปกรณ์ครอบรูปลั๊กไฟเพื่อไม่ให้เด็กใช้นิ้วแหย่รูปลั๊กไฟ อุบัติเหตุการตกจากที่สูง ควรติดตั้งเหล็กกั้นระเบียงบ้านประตูหน้าต่างและช่องว่างของระเบียง อุบัติเหตุการลื่นหกล้มในห้องน้ำ พื้นห้องน้ำ ควรใช้กระเบื้องที่มีผิวขรุขระหรือด้าน หลังใช้ห้องน้ำควรปิดประตูทุกครั้งและอย่าปล่อยให้เด็กเข้าห้องน้ำตามลำพัง อันตรายจากสื่อออนไลน์ ต้องควบคุมเวลาเล่นอย่างเหมาะสม ไม่ควรเกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน เพื่อป้องกันการติดเกม และการถูกล่อลวงออนไลน์ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนวัดทุ่งบัว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง